นายทุนกับชนกรรมาชีพนี่มันก็รบรากันด้วยความเห็นแก่ตัว ลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยมันก็ ฟาดฟันกันด้วยความเห็นแก่ตัว นายจ้างก็ต้องการจะเอาประโยชน์จากลูกจ้างให้มากลูกจ้างก็ต้องการจะเอาประโยชน์จากนายจ้างให้มาก มันก็เป็นคู่ต่อสู้กันไม่มีที่สิ้นสุดแหละ ต่อเมื่อใดมันเลิกเลิกเป็นนายจ้างเลิกเป็นลูกจ้างมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า พอมาเป็นเพื่อนกันเสียมันก็เหลือฝ่ายเดียวแล้วมันจะรบกับใครฮะ ถ้ามันเป็นนายจ้างลูกจ้างเป็นสองฝ่ายเป็นมึงเป็นกูมันก็รบกันเรื่อยไปทีนี่ แต่พอมันมาเป็นเพื่อนกันเสียมันเหลือฝ่ายเดียวมันก็รบกันไม่ได้นี่ หัวใจของลัทธิสังคมนิยม เราเขียนออกไปเสนอออกไปว่าโลกต้องหมุนไปหาความถูกต้องของธรรมชาติคือสังคมนิยม แต่ให้เป็นสังคมนิยมที่ถูกต้องคือประกอบอยู่ด้วยธรรมะ ด้วยความจริงของธรรมชาติ จึงขอเติมคำประกอบเข้าไปว่าธรรมิกะสังคมนิยม สังคมนิยมที่ประกอบไปด้วย ธรรมะ คือถูกต้องนะ สังคมนิยมของคอมมิวนิสต์ไม่มีธรรมะ มันสังคมนิยมของคนแก้แค้น ของคนโกรธเคืองแล้วแก้แค้นคนจนแก้แค้นคนมั่งมี สังคมนิยมอย่างนี้มันก็สังคมนิยมซีกเดียวอยู่แต่ฝ่ายผู้แก้แค้น มันไม่อาจจะรวมกันได้ทั้งคนมั่งมีและคนยากจนมันไม่อาจจะรวมกันคนลูกจ้างและนายจ้าง มาเป็นเพื่อนกันเสีย ถ้ามันมาเป็นเพื่อนกันเสียมันก็ไม่มีปัญหามันไม่มีคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็มีความสงบไม่มีสันติภาพ แต่ต้องเป็นธรรมิกะสังคมนิยม สังคมนิยมของคาร์ลมาร์กน่ะมันพูดผิดๆมันไม่รู้ศาสนา คาร์ลมาร์กนี่ไม่รู้พุทธศาสนา จึงได้พูดว่าศาสนาเป็นยาเสพติด มันให้ความไม่เป็นธรรมแก่พุทธศาสนามากเหลือเกิน พุทธศาสนาเป็นเครื่องกำจัดยาเสพติด มันเอาไปจัดเป็นพวกยาเสพติดเสียนี่มันไม่เป็นธรรม ถ้ามีพุทธศาสนาถูกต้องมันจะกำจัดยาเสพติดไม่ใช่เป็นยาเสพติด นั่นเขาไม่รู้พุทธศาสนา จนจะกล่าวได้ว่าไอ้ ในยุคคาร์ล มาร์กเนี่ยพุทธศาสนาที่ถูกต้องยังไปไม่ถึง ยุโรปมันรู้แต่ศาสนาอย่างอื่นไม่ใช่พุทธศาสนา จริงสิศาสนาบางศาสนาเป็นยาเสพติด แต่ต้องยกเว้น พุทธศาสนาที่กำจัดยาเสพติด เพราะกำจัด ความไม่ความเห็นแก่ตัวกำจัดสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ นั่นคอยเรามี วิญญาณสังคมนิยมที่ประกอบไปด้วยธรรมะ การปกครองคณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นระบบสังคมนิยมแต่ประกอบอยู่ด้วยธรรมะ นั่นอย่าได้รังเกียจสังคมนิยมที่ประกอบด้วยธรรมะ อย่าไปเข้าใจผิดไอ้สังคมนิยมของคนแก้แค้นเอามาเป็นหลักไม่ได้ เป็นอันว่า ศัตรูของเราคือความเห็นแก่ตัว ศัตรูร่วมกันทั้งชีวิตทั้งหลายนี่คือความเห็นแก่ตัว พอเห็นแก่ตัวก็ ก็ทำร้ายผู้อื่น ก็เกิดปัญหายุ่งยากขึ้นมา พอหมดความเห็นแก่ตัวก็มีแต่สันติภาพอย่างเดียว คุณคงจะเคยได้ยินคำว่าศาสนา พระศรีอาริยเมตไตร ซึ่งเขาหวังกันนักหวังตามขนบธรรมเนียมประเพณี แต่เขาควรจะรู้ว่าศาสนาพระศรีอาริยเมตไตรนั่นคือ ศาสนาที่ไม่มีความเห็นแก่ตัว มีแต่มิตรภาพเมตไตรยะนั่นแปลว่า เกื้อกูลแก่มิตรภาพเมตไตรยะมิตรเอยะเมตไตรยะเนี่ยเกื้อกูลแก่มิตรภาพ ศาสนาที่มีแต่มิตรภาพก็ไม่มีความเห็นแก่ตัว มันเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความเมตตา เขาเขียนไว้อย่างน่าสนใจมากมาย แต่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่า พอคน ลงไปจากเรือนของตน ไปสู่ท้องถนนหรือเข้าไปในสังคม เขาไม่รู้ ว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือมันเหมือนกันไปหมด ทุกคนเหมือนกันไปหมดคือมีแต่ความรักความเมตตา ชูมือขึ้นมาว่าจะให้ช่วยอะไรจะให้ช่วยอะไร ไม่มีไม่มีอย่างนั้น ต่อเมื่อเขากลับมาถึงบ้านเรือนของตนเองแล้วนะเขาจึงคอยรู้จักเอ้านี่นี่บุตรภรรยานี่บุตรของเรานี่ภรรยาของเรานี่สามีของเรา พอออกไปกลางถนนมันเหมือนกันหมด นี่ เป็นอุปมาหรือว่าเป็นคำพูดให้ ให้อย่างเอาความหมายของคำคำนี้ พระศาสนาแห่งความเมตตา แล้วความเห็นแก่ตัวมันจะอยู่ที่ตรงไหนเล่า พอเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เห็นแก่ผู้อื่น เพียงเท่านั้นยังไม่พอมันไม่เห็นแก่ความถูกต้อง คนที่เห็นแก่ตัวมันไม่เห็นแก่ผู้อื่นแล้วมันยังไม่เห็นแก่ความถูกต้อง ไม่มีความถูกต้องไม่รู้จักความถูกต้องอื่นๆนอกจากว่ากูได้นั่นคือความถูกต้อง ต้องกูได้ตามที่กูต้องการนั่นคือความถูกต้อง แล้วมันก็รบราฆ่าฟันกันไปเพื่อกูได้คือความถูกต้อง มันไม่มีความถูกต้องที่แท้จริง ที่ว่าเราไม่มี การทำใครให้เดือดร้อน มีแต่ให้ได้รับประโยชน์กันทุกฝ่ายนั่นคือความถูกต้อง